หนึ่งไร่นะครับ จะเก็บเกี่ยวใบต้นตะไคร้หอม ย้ำนะครับเป็นตะไคร้หอมได้กี่กิโล ผมมีวิดีโอเก่าๆนะครับ เกี่ยวกับการปลูกต้นตะไคร้หอมให้รอด ชิ้นส่วนเครื่องกลั่นนะฮะ เป็นตัวเครื่องกลั่นน้ำมันหอมระเหย แล้วก็อีกวิดีโอหนึ่งเป็นเรื่องของวิธีกลั่นหรือวิธีต้มสกัด น้ำมันหอมระเหยจากใบต้นตะไคร้หอมนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้ครับเป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลผลิต ว่า หนึ่งไร่จะได้กี่กิโลกรัม หนึ่งไร่ปลูกได้กี่ต้น โดยประมาณนะครับ นี่คือทั้งหมดที่เป็นชุดซีรีส์ตะไคร้หอม จริงๆมีอีกหลายวิดีโอ ผมก็เริ่มต้นง่ายๆครับ เพราะว่าทำหนึ่งไร่ไม่ทันแน่ๆ จึงเลือกเพียงแค่หนึ่งแถว แถวหนึ่งผมปลูก ห้าสิบ กอ วัดความยาวได้ สิบสอง เมตร ความกว้าง หนึ่ง เมตร ประมาณนะครับ สิบสอง ตารางเมตร ก็นำ สิบสอง นี่นะครับ ไปหารกับพื้นที่ หนึ่งไร่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ได้ หนึ่งสามสาม แล้วก็ หนึ่งแถวมี ห้าสิบ ต้นนะครับ ดังนั้นแปลว่าผมปลูกได้ หนึ่งไร่โดยประมาณนะครับ หกพันหกร้อยห้าสิบ กอ มาลองดูวิดีโอจริงกันเลยนะครับ ขออภัยถ้าเกิดภาพขาดๆนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงสดครับ
เราจะเก็บเกี่ยวแค่แถวเดียวนะครับ แถวนี้เพื่อดูว่าตะไคร้หอมอายุ สอง ปี ตัดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เมื่อสิ้นปีก็ประมาณ หก เดือนครับ หก เดือนเนี่ยผมจะนำมาใส่ในภาชนะ แล้วก็นี่ครับชั่งกิโลว่า หนึ่งแถว ห้าสิบ ต้น อายุ หก เดือนจะได้น้ำหนักตะไคร้หอมเท่าไหร่ อ้าวมีหมาน้อยด้วย ออกมาเจ้าดำ <laughs> หมาน้อยนะครับ หมาน้อย แต่ตัวแปรนะครับ ตะไคร้หอมแถวนี้เนี่ยเป็นตะไคร้หอมแถวที่สมบูรณ์ที่สุด เนื่องจากว่าอยู่ในร่องนอกนะครับ ร่องนอก ก็คือเขาโตได้เต็มที่ แต่ร่องในจะเล็กหน่อยเนาะ ดังนั้นครับ ปริมาณน้ำหนักเป็นตัวชี้คร่าวๆครับ ขึ้นอยู่กับว่าอายุของตะไคร้ น้ำ น้ำแล้วก็ปุ๋ย รวมถึงฝน เราจะคิดคร่าวๆพอครับว่า หนึ่งแถวเนี่ยจะได้ตะไคร้หอมหนักกี่กิโลนะครับ โดยประมาณเท่านั้น อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ โดยประมาณ แล้วก็จะคำนวณกลับให้ได้ว่า หนึ่งไร่จะได้ตะไคร้หอมเป็นปริมาณกี่กิโล โดยประมาณทั้งทั้งหมดโดยประมาณนะครับ ถ้าใครปลูกได้ดี ปุ๋ยถึงก็จะได้น้ำหนักที่มากกว่านี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ วันนี้นะครับจะมาดูวิธีเก็บเกี่ยวตะไคร้หอมที่ไร่ห้าดาวครับ พร้อมกับแปลงกลับไปด้วยว่าในหนึ่งแถวจะปลูกตะไคร้หอมได้เท่าไหร่ แปลงเป็นหนึ่งไร่ได้กี่ต้น แล้วก็เก็บเกี่ยวได้น้ำหนักกี่กิโลนะครับ วันนี้ครับมาดูกันเลยครับว่าเรามีกระบวนการในการที่จะเก็บเกี่ยวอย่างไรครับ ตามมาเลยครับ อันนี้คุณตาแย้กำลังเก็บเกี่ยวนะครับตะไคร้หอมเนี่ยตามหลักแล้วสี่เดือนนะครับ จะเก็บเกี่ยวได้หนึ่งครั้งแต่ผมรอถึงหกเดือนเพื่อให้เขาเติบโตเต็มที่เพราะเราไม่รีบร้อนครับนี่คือตะไคร้หอมอายุสองปีนะครับที่ไร่ห้าดาวกำลังเก็บเกี่ยวอยู่เลยนะครับเป็นตะไคร้หอมนะครับไม่ใช่ตะไคร้กินภาษาอังกฤษจะเรียกว่าซิโตรเนรานะครับแต่ถ้าเกิดตะไคร้กินจะเรียกว่า lemongrass คนละอย่างกันนะครับต้นจะสีชมพูครับชัดเจนมากผมคงจะคุยแค่นี้ก่อนเนาะเคยมีมาให้ชมแล้วนะครับ พอเราเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับอ่าเราก็จะมาม้วนให้เป็นม้วน นำมาม้วนครับมีการวิจัยอย่างชัดเจนนะครับจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ว่าม้วนจะได้น้ำมันหอมระเหยเช่นเดียวกันไม่ต้องหั่นไม่ต้องไม่ต้องหั่นไม่ต้องสับนะครับอันนี้ผมไม่ได้คิดเองครับมีท่านอาจารย์ท่านคิดมาให้แล้วแล้วก็ทดลองจนมั่นใจแล้วครับว่าใช้งานได้นะครับ นี่ครับก็เป็นม้วนอย่างนี้เลยอ่าอย่างนี้นะครับ อ่านั้นนั้นเดี๋ยวสักครู่จะให้หลานทำให้ดูนะครับน้องกั๊กนี่ครับเราก็จะนำเตรียมไป เตรียมไปใส่ในหม้อต้มนะครับว่า อ่าจะได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็หนึ่งแปลง เนี่ยจะได้กี่ต้นอ่ะลูกโชว์ หนึ่ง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 ชุดครับอ่า นี่ครับ สักครู่ลูกเดี๋ยวอ่าเอาละครับเดี๋ยวจะให้น้องกั๊ก สักครู่ลูก โชว์ให้ดูนะครับการม้วนแบบง่ายๆครับอีกทีลูกเอาเลยเลย ไม่ยากนะครับม้วนธรรมดานี่แหละเหมือนเราม้วนหญ้าม้วนอะไรนี่นะครับ พอม้วนแล้วเราก็จะนำเข้าไป ใส่ในกระบะ ดูเลยครับลูกอ่าประมาณนี้เนาะดูต่อเลยครับ เราก็จะมาชั่งว่าวันนี้เราจะได้ปริมาณตะไคร้หอมหนัก กี่กิโลจากหนึ่งแถว แล้วผมจะแปลงกลับให้ดูนะครับว่าแถวหนึ่งใช้พื้นที่กี่ตารางเมตรไร่หนึ่งจะได้กี่กิโล ได้แจ้งแล้วนะครับว่ากิโลมากน้อยเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะเช่นปุ๋ยถึงไหมน้ำดีไหมฝนดีไหมนะครับแต่ก็เป็นการแจ้งคร่าวๆแล้วกันว่าผมจะได้ตะไคร้หอมที่ม้วนเสร็จแล้วในวันนี้นะครับห้าสิบต้นอายุหกเดือนเนี่ย หกเดือนหมายความว่าอายุการเก็บเกี่ยวนะครับตะไคร้หอมในแปลงนี้อายุสองปีครับแต่ตัดทุกๆหกเดือนครับ หกเดือนเนี่ยจะได้น้ำหนักของตะไคร้หอมเท่าไหร่โอเคนะครับนี่คือ การพาชมพื้นที่ทำงานจริง อย่าลืมนะครับว่าตะไคร้หอมอย่าปลูกถ้าเราแปรรูปไม่ได้นะครับผมไม่ได้ขายส่งใครเลยนะครับผมแปรรูปเองทั้งหมดที่ไร่ห้าดาวไม่ได้ส่งใครอย่าถามว่ากิโลละกี่บาทนะครับไม่ทราบครับเพราะว่าไม่ได้ส่งเลยครับเราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ โอ้โหคุณตาแยะทำไปเยอะเลย โอเคครับเกือบเสร็จแล้วนะครับเนี่ย น่าจะใช้เวลาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงตาถึงไหมไม่ถึงเนาะ ไม่ถึงนะแป๊บเดียวคุณตาเร็วมากเลยครับ ประมาณยี่สิบนาทีน่าจะได้นะครับเนี่ย ช้าเพราะผมนี่แหละครับมาถ่ายวิดีโอ <laughs> ให้พวกเราชมแล้วก็ขัดจังหวะคุณตานะครับ เราทำแค่แปลงเดียวครับนี้ผมปลูกห้าสิบกอนะครับห้าสิบกอ ใน หนึ่งแถวนะครับหนึ่งแถวแล้วก็ตอนนี้คุณตาแย้จะหยุดอยู่แค่แถวนี้นะครับไม่ไปแถวอื่นเพราะว่าต้มไม่ทันครับกั่นตะไคร้หอมไม่ทัน ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมคิดว่าครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ห้าสิบต้นนะครับ จริงๆน่าจะเร็วกว่านี้ตาเนาะ ผมว่าตาทำแค่ยี่สิบนาทีเองเมื่อกี้ นี่คือต้นไม้ที่ น่าทึ่งมากครับ ปลูกทิ้งเลยครับ แทบจะไม่รดต้นรดน้ำเลย รดแค่หน้าร้อนนิดหน่อย แล้วก็ ทำยังไงจะเห็นต้นหญ้าคุณตา เนี่ย ระหว่างแปลงเนี่ยที่คุณตายายยืนเนี่ยมันหญ้าไม่มีจริงๆครับ น้อยมากๆเลยครับ ไม่เหมือนข้าวนะฮะ ถ้าเขาโตแล้วนะฮะ แต่ถ้าเล็กๆยังช่วยเอาออกก่อน เขาจะไม่มีหญ้ามาเก็บเกี่ยวมามาให้เราเกี่ยวเลยครับ โดยประมาณนี้ครับ หญ้าจะมีแค่แถวสุดท้ายข้างนอกอย่างนี้นะครับ ที่มีหญ้าแต่ด้านในระหว่างแปลงจะไม่มีหญ้าเลย อันนี้สองปีแล้วครับ ปีหน้าก็ต้องรื้อแปลงแล้วครับ เพราะว่าเขาสามปีก็จะรื้อทีหนึ่งไม่งั้นเขาจะขึ้นข้อแล้วก็ น่าเป็นตะไคร้ ที่เป็นซิโตเนล่านะครับ เป็นตะไคร้หอมไม่ใช่ตะไคร้กินที่เรียกว่าเลมอนกราสตาคุณตาขอบคุณมากครับ โอเค ลุยต่อเลยใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ย ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายวิดีโอว่าโอ้สวยมากเลย น้ำหนักเขาจะได้กี่กิโลนะครับ กี่กิโล ไม่ได้ส่งที่ไหนนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าขายกิโลเท่าไหร่ขายอย่างไร ทางไร่ห้าดาวเราแปรรูปเป็นสเปรย์ไล่ยุง ไร่ห้าดาวแท้ๆเลยนะครับ ไม่ได้ซื้อจากร้านเคมีมา เพราะว่า คุณสมบัติของเขาจะดีกว่ามากๆครับ ถ้าเป็นตะไคร้หอมแท้ๆนะครับ แล้วก็พอตัดอย่างนี้นะครับ อีกเดือนเดียวเขาก็ขึ้นครับเนี่ยผมปล่อยไว้ให้มันแก่หน่อยนึง เพื่อน้ำมันหอมระเหยเยอะขึ้นมาอีกนะครับ ตัวแปรของการเติบโตมีหลายอย่างนะครับ มีทั้งอายุของต้นไม้ น้ำ ดิน ลม ฟ้าฝน อากาศดีแค่ไหนนะครับ แต่น้ำหนักที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นน้ำหนักประมาณการคร่าวๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าพอปลูกแล้วจะต้องได้ตามนี้เป๊ะๆนะครับ แถวนี้แถวนี้เนี่ยสมบูรณ์ด้วยครับเพราะเป็นแถวแถวสุดท้าย รับรองว่าโตดี แถวเล็กๆ ข้างในอาจจะเล็กหน่อยนะครับ อาจจะโตสู้เพื่อนไม่ได้ โอเค น้องกั๊กก็ลุยมาถึงตรงนี้แล้ว อีกสักครู่นะครับ ผมจะกลับมาชั่งว่า ในแถว ห้าสิบ กอนี้เนี่ย ผมจะได้ตะไคร้หอมทั้งหมด หนักกี่กิโลนะครับ
หลังจากที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จริงๆถ้าหากรวมการม้วนด้วยก็ประมาณนั้นแหละครับ อาจจะบวกอีกสักสิบนาที นี่คือใบตะไคร้หอมซิโตเนล่ากลาสที่ พร้อมจะนำมาชั่งกิโลแล้วครับ ผมเทียบเคียงเอานะครับ ถ้าเกิดสูตรคณิตศาสตร์คิดผิดก็ขออภัยด้วย ถ้าใครที่เก่งคณิตศาสตร์ก็ช่วย ลองคำนวณดูคร่าวๆ แต่มาดูกันครับว่า ผมจะได้น้ำหนักใบโดยประมาณกี่กิโล ตามที่แจ้งไว้นะครับ ใบเนี่ยมีแถวเล็กแถวใหญ่ ปุ๋ยมากน้ำน้อยอะไรอย่างนี้อีกหลายๆอย่างนะครับ ในช่วงต้นวิดีโอตอนเริ่มต้นเนี่ยผมบอกแล้วว่า หนึ่งไร่ปลูกได้ หกพันหกร้อยห้าสิบ กอ ถ้าใครยังงงๆอยู่ไปดูช่วงต้นได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะดูว่าผมจะได้กี่กิโลกรัม โดยการหักถังเปล่าเนี่ยฮะ ศูนย์จุดแปด กิโลออกทุกๆครั้งนะครับ ไม่ได้พลาดนะครับ คือ พบว่า หนึ่ง แถว ห้าสิบ กอเนี่ยต้นอายุ สอง ปีนะครับ แต่ใบเนี่ยตัดทุกๆ หก เดือนก็คือมีอายุ หก เดือน จริงๆตัดทุก สี่ เดือนนะได้นะครับ ผมได้ใบ น้ำหนักรวมในรอบนี้เนี่ย หก เดือนนะครับ สามสิบห้า กิโลกรัม ผมนำ สามสิบห้า กิโลกรัมไปคูณด้วย หนึ่งสามสาม ตัวเลขนี้มาจากต้นวิดีโอนะครับ นั่นแปลว่าถ้าผมทำทั้งหมด หนึ่ง ไร่เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสาม แถวนะครับ พื้นที่ หนึ่ง ไร่ก็จะได้น้ำหนักของใบต้นตะไคร้หอมประมาณนะครับ สี่พันหกร้อย ห้าสิบ กิโล ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ผมทำเทียบเคียงไว้นะครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ข้อมูลพวกนี้ ก็เลยทำให้ดู สรุปครับ ตะไคร้หอมที่ไร่ห้าดาว หนึ่ง ไร่ ปลูกได้ประมาณ หกพันหกร้อยห้าสิบ กอ แล้วก็ หนึ่ง ไร่นะครับ ได้น้ำหนักประมาณ สี่พันหกร้อย กิโลกรัม อย่างไรก็ตามครับ อย่าลืมว่า มันไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่อุดหนุนสินค้า ผลิตภัณฑ์จากไร่ห้าดาว กว่าใบจะเป็นน้ำมันหอมระเหยค่อนข้างยากครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ทุกๆกำลังใจ ไร่ห้าดาวต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล แอดไร่ห้าดาว อย่าลืม เอ วงกลมนะครับ คำว่า แอด สำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทาง ไลน์ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ไร่ห้าดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จากไร่ห้าดาว